แนะนำ ห้า ทีวีสุดคุ้มเอาไว้ดู Netflix ในช่วงกักตัวล็อกดาวน์อยู่บ้าน สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ เชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่บ้านนะครับ แล้วก็หาคอนเทนต์ออนไลน์ดูกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะฮะ บางท่านก็ดูผ่านมือถือ บางท่านก็ดูผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ทีวีแบบนี้คือจอใหญ่ที่ให้อารมณ์นะฮะได้มันกว่าเยอะอ่านะวันนี้ผมจึงมาแนะนำนะครับ ห้า ทีวีที่ถือว่ามีความคุ้มค่าสูง คุณภาพดีนะครับ เอาไว้ดูพวกแอป Netflix YouTube แบบเนี้ยโดยเฉพาะ โดยทีวีทั้งหมดนะครับจะต้องผ่านเกณฑ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือมีความละเอียดแบบ สี่ เค Ultra HD นะฮะมีความคมชัดสูงสุดที่ Netflix เนี่ยจะปล่อยสัญญาณมาให้เราได้ สอง นะครับจะต้องเป็น Smart TV นะฮะซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดแอปพวกเนี้ยมาติดตั้งบนเครื่องนะฮะแล้วก็ดูแบบออนไลน์ได้เลย ขอเริ่มจากตัวราคาถูกกันก่อนนะครับพวกรุ่น Budget ที วี นะครับหมื่นกว่าบาท ไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วก็เล่นได้แล้ว ตัวแรกเลยนี่ Samsung นะฮะรุ่น ห้าสิบห้า อาร์ ยู เจ็ดพันสองร้อย รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นทีวี สี่ เค ที่ขายดีที่สุดเลยในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะแต่ให้ความคุ้มค่าสูง เพราะอะไร หนึ่ง คือโอเค คุณภาพของภาพเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีปานกลางนะครับพอใช้ได้ แต่นะครับมีลูกเล่นด้าน smart TV มากมายเลย อย่างแรกนะครับคือมันมีระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Tizen โอ เอส ครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปนี่ Netflix Viu YouTube พวกเนี้ยมาติดตั้งไว้บนเครื่องได้นะฮะเราจะดูอะไรเนี่ยก็แค่สมัครสมาชิก แล้วก็กดเข้าไปดูได้เลย รวมถึงนะครับมันยังมีแอปที่เรียกว่า Samsung ที วี Plus แอปนี้เนี่ยมันจะรวบรวมนะพวกซีรีส์แล้วก็ช่องรายการเกาหลีเนี่ยกว่า สามสิบ ช่อง เอาไว้ให้เราดูฟรี ย้ำนะครับ แค่ต่ออินเทอร์เน็ตเขาก็ให้เราดูฟรีเลยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะทีวี Samsung เท่านั้น และสามเนี่ยคือตัวรีโมทคอนโทรลของมันนี่ครับอันเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ควบคุมอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะมันมีชื่อว่า One Remote คือไม่ว่าเราจะต่อพวก soundbar กล่อง True Vision หรือพวกเครื่องเล่น Blu-ray เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาใช้รีโมทเฉพาะเครื่องของใครของมัน เราก็ใช้รีโมททีวีอันเดียวนั่นแหละควบคุมได้ทั้งหมดเลย ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะ ห้าสิบห้า นิ้ว สี่ เค รุ่น อาร์ ยู เจ็ดพันสองร้อย ของ Samsung เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทต้นๆเท่านั้น แล้วก็ประกันเขาให้ถึง สาม ปีเต็มด้วย มาดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ มาดูแบรนด์จีนกันบ้าง นี่คือ tcl รุ่น ห้าสิบห้า พี แปด ตัวนี้เป็น สี่ เค Android รุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะด้วย เก้าจุดศูนย์ เลย ขึ้นชื่อว่า Android นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันไว้ให้เราดาวน์โหลดมากมาย หลักการก็คล้ายๆมือถือ Android Phone ของเรานะครับ อยากจะโหลดแอปอะไร ก็ไปที่ Google Play Store นะครับ เลือกแอปที่เราจะดาวน์โหลดมาลงเครื่องได้ โอเค เนื่องจากมันเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย คุณภาพก็จะถือว่าดีปานกลางนะ ก็จะประมาณสูสีคู่คี่กับ อาร์ ยู เจ็ดพันสองร้อย รุ่นตะกี้ แต่จะต่างกันที่ระบบปฏิบัติการที่เป็น Android จะมีแอปพลิเคชันเนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างหลากหลายกว่าอีกนิดนึง อ่า นะรุ่นนี้ถือว่าเล่นได้ประกันให้ สาม ปีด้วย ราคาสำหรับไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ หมื่น กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเช่นกันครับ ถัดมามาดูเกรดที่เป็น mid range นะฮะ ราคาสูงขึ้นมาหน่อยคุณภาพของภาพก็จะดีขึ้นกันบ้างนี่ ขอแนะนำ Samsung คิว แอล อี ดี ที วี รุ่นเริ่มต้นเลยครับ รุ่น คิว หกสิบ อาร์ นี่ครับ แล้วก็แนะนำไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วด้วยนะ ถือว่าเป็นรุ่นถูกสุดของ คิว แอล อี ดี ครับ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี Quantum Dot ทำให้คุณภาพของภาพ ถือว่าถูกอัปเกรดจากพวก UHD รุ่นเริ่มต้นประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ทั้งเรื่องของสีสันและก็ความสว่างที่มากขึ้น จอที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นจอแบบ วี เอ ฮะ Vertical Alignment ภาพเนี่ยก็ถือว่าสว่างเปิดโปร่งนะดูสบายตา ในปีนี้เขาทำต้นทุนของ คิว แอล อี ดี เนี่ยให้ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้แล้วนะครับ ไซส์อย่าง ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยถือว่า สองหมื่น มีทอนนะ ประกันให้ สาม ปีด้วย ถือว่าไม่แพงเหมือน คิว แอล อี ดี นะฮะ ปีก่อนๆที่แบบเปิดตัวมาเนี่ยราคาถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว แล้วก็พวกแอป Apple ที วี เนี่ยเขาก็ให้มาครบด้วย ฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับ ถือว่าเล่นได้ ถัดมามาดูตัวที่ สี่ กันบ้างนะครับ Sony รุ่น เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย จี ไซส์ที่แนะนำก็คือไซส์ ห้าสิบห้า นิ้ว ขึ้นชื่อว่า Sony เนี่ยแน่นอนว่าคุณภาพมันก็ต้องดีประมาณนึงอยู่แล้วนะครับ แบรนด์เขาถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่นะฮะ แล้วก็มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไร คือมันเป็น Android ที วี ครับ แล้วก็คุณภาพของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าดีในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะครับ เป็นเกรด Mid End ค่อนไปยัง High End ละ คือตัวจอเนี่ยเขาใช้ panel แบบ ไอ พี เอส ก็จะมีมุมมองการรับชมที่กว้างขึ้นมา รวมถึงเทคโนโลยีนะฮะอย่าง Triluminos Display ซึ่งทำให้สีสันเนี่ยมีความสดใสมากยิ่งขึ้น รองรับ เอช ดี อาร์ อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Smart ที วี เนี่ยเป็น Android พอเป็น Android ปุ๊บก็มีแอปให้โหลดมากมายอีกละ อันนี้เราก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะ พวก Netflix Line ที วี อะไรเนี่ยเอามาติดเครื่องแล้วก็ดูได้สำหรับราคาเนี่ยมันก็จะกระโดดขึ้นมาแล้วนะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ประกัน สาม ปีเช่นกันสำหรับไซส์ ห้าสิบห้า นิ้ว ถัดมานะครับ มาดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ lg นะครับ รุ่น เอส เอ็ม เก้าพัน นะฮะ ถือว่าเป็น Nano Cell แอล อี ดี เกรดท็อปเลย แต่ราคาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เล่นได้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทสำหรับไซส์ ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ สามหมื่น กว่าบาทสำหรับไซส์ หกสิบห้า นิ้ว ความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไร พอใช้เทคโนโลยี Nano Cell เนี่ย โอเค สีสันเนี่ยก็มีความสดอิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็หลอดไฟด้านหลังของรุ่นเนี่ย ถือว่าเป็นเกรด Mid to High End นะ เขาจึงใช้หลอดไฟที่เรียกว่า Full Array แอล อี ดี Backlight นะครับ มีหลอดไฟ แอล อี ดี ติดอยู่ด้านหลังเต็มไปหมดเลยเต็มแผงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการสร้างระดับความดำเนี่ยก็ทำสีดำได้ค่อนข้างดำเฉพาะจุดเนี่ยได้ดีกว่าพวก แอล อี ดี แบบทั่วไปที่มักใช้เทคโนโลยีแบบ Edge แอล อี ดี ก็คือจะมีหลอดไฟอยู่แค่แถบด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถูกเสริมนะฮะด้วย Magic Remote นี่ใช้งานง่ายนะ แกว่งแกว่งแกว่งเป็นลูกศรได้แบบนี้นะ รองรับ เอช ดี อาร์ ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision แล้วก็ระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos ซะด้วย ฉะนั้นถ้างบถึงอ่าเราต้องการคุณภาพของภาพและเสียงที่ดีขึ้นมาอีกสัก step หนึ่งเนี่ย ก็สามารถเล่นรุ่น เอส เอ็ม เก้าพัน รุ่นนี้ได้ และทั้งหมดคือทีวีทั้ง ห้า รุ่นนะฮะสุดคุ้มที่เราได้คัดเอามาให้แล้วนะครับ เหมาะกับการดูพวกแอป Netflix YouTube นะครับในช่วงที่เราล็อกดาวน์อยู่บ้านแบบนี้ ก็แบ่งตามงบประมาณได้เลยนะครับ เราไหวตรงไหนเนี่ยก็ลองเล่นรุ่นนั้นดู สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ จะได้มีพลังในการเอามาเสพซีรีส์แล้วก็หนังเรื่องโปรดบนทีวีกันไปนานๆอ่าแต่ถ้าไหนชอบคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราด้วยครับ